Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ พบกับป้าซ่ากินเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาโชว์ฝีมือน้ำพริกขี้กาหรือน้ำพริกปลาทูนะคะ ไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันค่ะ สำหรับวัตถุดิบก็มีดังนี้นะคะปลาทูจะทอดหรือจะย่างก็ได้ค่ะหนึ่งตัวนะคะหนึ่งหรือสองตัวแล้วแต่ชอบค่ะ แต่คุณป้าชอบปลาน้อยๆพริกเยอะๆนะคะ พริก ขี้หนู พริกชี้ฟ้า พริกหนุ่มนะคะ แล้วก็หอมแดง หอมแขกได้ทั้งนั้นค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ตามที่คุณป้าลงไปค่ะ เรานำมาคั่วนะคะ คั่วไฟก่อนนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ นี่ก็ต้องใช้กระทะโบราณแล้วนะคะ คั่วไฟค่ะ เอาพริกมาอีก คั่วไปนะคะ คั่วให้ไหม้เลยนะคะ ไหม้แบบผิวไหม้นะคะ เหมือนกับย่างไฟนะคะ ถ้าใครมี เตานะคะ เตาถ่าน แล้วก็ใช้วิธีย่างนะคะ สำหรับ พริกขั่วนี่ น่าจะพอแล้วนะคะ น่าจะสุกแล้วนะคะ พริกขั่วนี่น่าจะสุกแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปตำค่ะ จากนั้นเราก็เอาปลาทูมาย่างไฟนะคะ นาบกระทะนะคะปลาทูนึ่งแล้วค่ะ เราไม่ได้ใช้ทอดนะคะ เราจะเริ่มแกะเนื้อนะคะ เอาเฉพาะเนื้อนะคะ ก้างทิ้งค่ะ มาตำรวมกับ น้ำพริกที่เรา ตำไว้นะคะ จากนั้นเราก็เอามาตำนะคะ แกะเปลือกหอม เปลือกกระเทียม เปลือกพริกก่อนนะคะ แล้วมาตำค่ะ โขลกเข้าด้วยกันผสมกันนะคะ เดี๋ยวปลาทูสุกเราก็จะแกะปลาทูใส่นะคะ เรามาเริ่มแกะปลาทูกันเลยนะคะ เลือกก้างเอาออกนะคะ อย่าเอาก้างใส่ไปค่ะ เวลาตำแล้ว เวลาตำเสร็จทานไปก้างมันจะโชว์แหลมขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็อันตรายนะคะ ก้างปลาทูยังแข็งอยู่นะคะ จากนั้นเราก็เอามาใส่ในครกที่เราตำพริกไว้นะคะ จากนั้นเราก็เอาปลาทูที่เราทอดหรือย่างไว้นะคะ มาตำรวมกันค่ะ เราก็จะบีบมะนาวนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ น้ำพริกปลาทู ถ้าอยากจะให้เข้มข้นเติมเป็นน้ำพริกปลาร้า เอ่อ เติมปลาร้าเข้าไปก็จะเป็นน้ำพริกปลาร้าค่ะ สำหรับ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนอะ สวัสดีค่ะ